รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X คิดถึงระยอง คิดถึงคริสตัลเจดโฮเทล สะดวกสบายเหมือนบ้านของคุณ สนใจติดต่อ 038 808 333 สมัครสมาชิกนิตยสารออโตคาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโตคาร์โทร 025138850
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการบันทึกจากรอยล้อวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปท่องเที่ยว สถานที่ไหนอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับแต่อยากจะเตือนท่านผู้ชมเอาไว้ก่อนก่อนออกเดินทางท่องเที่ยวทุกครั้งอย่าลืมตรวจตราดูยานพาหนะให้เรียบร้อยตรวจตาดูร่างกายดูเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอย่าให้ไปขัดกับกฎกติกามารยาทของสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆรวมทั้งศึกษาความเป็นมาเป็นไปของสถานที่ท่องเที่ยวเอาไว้ก่อนเวลาไปถึงสถานที่จริงเราจะได้สนุกสนานแล้วก็มีความรู้สึกแบบที่ภาษาสมัยใหม่เขาบอกอินเข้าไปด้วยนะครับจะทำให้เราเที่ยวได้สนุกมากขึ้นครับถ้าทุกอย่างคุณเตรียมพร้อมแล้วตามผมมาครับ
อืมแหมรู้สึก
แป๊บเดียวแป๊บเดียว มาถึงละ
จาก จากกรุงเทพมาแค่อันนี้อยู่แถวจังหวัดอะไรเนี่ย
ใกล้นิดเดียวครับ
พระนครศรีอยุธยา
พระนครศรีอยุธยา
นะครับที่นี่เขาเรียกพุทธอุทยานมหาราชเอาว่าสั้นๆ
อ่าฮะ
หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่คือถ้าใครขับรถขึ้นเหนือเส้นพหลโยธินสายเอเชียนะ
ง่ายๆครับ
คุณต้องเห็นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่จุดสังเกตอย่างข้างหน้าเขาจะมีลักษณะเหมือนแบบเป็นหลักกิโลใหญ่ๆอ่ะ
อ่าเออ
สีน้ำตาลเขียนพุทธอุทยานมหาราช
ใหญ่มากครับ
คุณเข้ามาตรงนั้นน่ะแล้วคุณเข้ามาตรงนี้เขาจะมีเนี่ยบึงน้ำมีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่อยู่ข้างหลังต้องบอกว่านี่เป็นรูปเหมือนพระสงฆ์ใหญ่ที่สุดในโลกกว้าง
ครับ
24 เมตรสูง
ครับ
51 เมตรหุ้มด้วยทองสำริดทั้งหมดเลย
อืม ครับ
แล้ววันนี้มันก็ดีเพราะว่าพอขี่ฮาร์เลย์มามันก็จะไม่เหนื่อย
แบบ ทุกอย่างมันจะดู
อะอากาศนี่เป็นอย่างที่คิดไว้เลย
เขาบอกแล้วว่าวันนี้อากาศอุณหภูมิมันจะลดลงมา 1-2 องศา
รถเหรอครับ
เมื่อเช้าผมวัดได้ประมาณ2องศาแต่ตอนนี้มันกลับเพิ่มมาเป็น4องเพิ่ม4กลายเป็นบวก2ก็เอาหน้าพอได้พอได้เรียกว่า
โอ้โหก็ดี โอเค
มาใกล้ๆอย่างที่บอกคอนเซปต์วันนี้ touring ไม่ต้องไปไกลก็ได้
อ่า
อ่า
touring อยู่ใกล้ๆก็ได้
อ่า
แล้ววันนี้ก็บอกเลยว่าภาพบรรยากาศนี่นะครับ
ใช่ไหม ครับ
เที่ยวจริงๆเพราะว่านอกจากฮาร์เลย์3คัน
เที่ยว
Road King Electra Glide Heritage ตัว Softail มีรถทีมงาน
ครับ
Isuzu V-Cross อีกคันผมมี Hyundai H1 อีกคันขนลูกเมียมาด้วยคือว่ามาทำงานอ่ะมันก็ต้องเอามาพักผ่อนด้วย
เขาจะได้เห็น
เขาจะได้เห็นเพราะนั้นเห็นเด็กวิ่งบ้างเห็นอะไรบ้างรู้ไว้เถอะนั่นน่ะลูกผม
อ่า
นะครับ <laughs> ก็อาจจะวนไปวนมาบ้างนะครับคือบอกแล้วคอนเซปต์ของเรา3คนตั้งแต่เราอยากจะออกทริปกันน่ะ
ขึ้นมานะครับ อ่า
ไม่ต้องแบบโหบ้าบินไปลุยระห่ำอะไรไม่
คือไม่ต้องเอาแบบ
ใช่
เอาว่าเที่ยวสนุกกินอร่อย
อ่าฮะ อร่อยแต่ว่าคอนเซปต์นี้ดีนะคือแบบคุณไปด้วยแล้วก็มีลูกนั่งรถตู้ตามเงี้ยเขาจะได้เห็นเขาจะได้บางคนอ่ะคนเป็นภรรยาเขาก็ห่วงกันละขี่ยังไงแบบไหนเห็นเลย
ไม่เหนื่อยมากและ ใช่ ครับ ถูกนะครับยังไงก็
อือฮึ
ฝากถึงสปอนเซอร์ทั้งหลายนะครับเพราะว่า
ฮะ ขอบอ๋อโอเคโอเคนึกว่าแหมพูดถึงเมียนึกว่าจะ
รถตู้
จะไหว้ไปนู่นผมนึกว่าเอ๊ะไหว้อะไรวะ
ยกมือ
ก็มาค่าใช้จ่ายก็เพิ่มนะครับโฆษณาก็ยังรับอยู่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ยังไงก็ติดต่อกันมาได้
อือฮึ
นะเพราะว่าเดี๋ยวใครจะนึกว่าเป็นรายการที่ทำแบบไม่หวังผลกำไร
ครับก็เอาบ้าง
นิดนึงนิดนึงขอให้มีนิดนิดหน่อยหน่อย
นิดหน่อยนะครับผมครับ
นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกอยากจะเป็นหนึ่งไอเดียให้คุณผู้ชมได้ท่องเที่ยวกันแบบนี้อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เดินชมเดินเที่ยวกันหน่อยละกันแต่แล้วก็บอกได้เลยว่า
อ่าฮะ
วันนี้อยู่กันที่อยุธยานี่แหละ
อืม
ขี่รถสนุกๆกันครับ
ครับ
ที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่ต้องบอกว่าตั้งใจมาเลยแล้ววันนี้เป็นเหตุผลที่ทำไมกองถ่ายผมใหญ่เป็นพิเศษ
อืม ครับ
นอกจากรถทีมงานแล้วต้องขนลูกขนเต้าเอารถตู้มาอีกคันหนึ่งอีก
<laughs> ครับ
เพราะว่าอยากพาลูกมาที่นี่ครับที่นี่เขาเรียกว่าศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านของพ่อหรือเรียกสั้นๆว่าบ้านของพ่อครับถามว่าทำไมเขาบอกว่าเกิดจากแนวความคิดคือประธานศูนย์เนี่ย
อยากพามา อือฮึ อืม อือฮึ
คุณอมรินทร์เซนเสถียรเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็อยากจะเอาแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9มาเผยแพร่แล้วก็มาเป็นต้นแบบ
อืม ครับ
ให้คนที่สนใจได้เข้ามาชมกัน
อือฮึ
ที่นี่ต้องบอกก่อนนะครับ ผมบอกเลยหนึ่งเขาไม่เก็บค่าเข้าชมนะครับ
เข้าฟรีด้วย
เข้าฟรีแต่ถ้าคุณเข้ามาปุ๊บก็มีกล่องเรื่องของการสนับสนุนกิจกรรมภายในศูนย์
อือฮึ อืม อือฮึ
หรือว่าคุณจะไปสนับสนุนในเรื่องของการสั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเข้าไปนั่งตามจุดต่างๆ ที่นี่เนี่ยแนะนำเลยว่าคนที่ต้องบอกว่าเป็นครอบครัว
เหมาะมาก
อยากจะให้มา
เหมาะ
นะครับ
ครับ
เพราะว่าเด็กๆเนี่ยน่าจะชอบ
อือฮึ
มีทั้งเรื่องของการทำไร่ทำนาปลูกผักปลูกสวนแล้วก็ที่ได้ยินเสียงเมื่อกี้ เป็ดไก่นะครับ
แพะเพอะแกะเพียบ
มีมาสัมผัสต้องบอกว่าบรรยากาศแบบนี้แหละ
อือฮึ ครับ
ที่ผมว่าชีวิตคนเมืองห่างไปเยอะแล้ว
ไม่เยอะ
เพราะฉะนั้นก็ไปแต่ห้างสรรพสินค้า
อืม
ที่สำคัญเลยเนี่ยอยุธยาเนี่ยขับรถขึ้นทางด่วนมาแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
เผลอๆ มาเร็วกว่าไปพารากอนนะ
<laughs> ใช่
จากลาดพร้าวไปพารากอนนี่เผลอๆมาอยุธยาเนี่ย
แป๊บเดียว ขึ้นทางด่วน ใช่
ไวกว่าระยะทางอาจจะไกลกว่าแต่ว่าเรื่องสภาพการจราจรดีกว่านะครับ
ใช่ครับ
ก็วันนี้พามาเที่ยวที่นี่ก่อนนะครับแล้วก็
ครับ
ยังอยู่กับรถ3คันนี้เดี๋ยวระหว่างนี้เรา3คนต้องสลับกันนะ ก็คุณสลับกันให้เต็มที่
สลับ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวคำว่าคุณสลับ แล้วคุณไปไหน
ผมจะสลับสลับสลับ
<laughs> อีกแล้วเหรอ
คือเจอของที่มันชอบเนี่ยผมจะไม่แลกกับใครกุญแจอยู่ที่ใครคนนั้นได้เปรียบ
เฮ้ย
นะครับเดี๋ยวเข้าไปชมนะครับที่บ้านของพ่อนี่ก่อนนะครับแล้วก็มีกิจกรรมเยอะๆแบบนี้
ครับ ครับ
ให้เราได้สนุกกันเดี๋ยวติดตามกันครับ
ครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X คิดถึงระยอง คิดถึงคริสตัลเจดโฮเทล สะดวกสบายเหมือนบ้านของคุณ สนใจติดต่อ 038 808 333 สมัครสมาชิกนิตยสารออโตคาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโตคาร์โทร 025138850 จากตรงแฮงก้าคาเฟ่นะครับอยู่ในเมืองนครปฐมเนี่ยก็เอาระยะทางให้พอสลับรถแล้วก็ได้ลองกันประมาณสัก50กิโล
ครับ
นะครับมาจนถึงอำเภอบางเลนเนี่ยนะครับมาที่แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดนครปฐมเนี่ยเขาเรียกที่นี่ว่าเมืองรัตยาครับต้องบอกว่าบางเลนแต่ก่อนเนี่ยมาจะนึกถึงอะไร แม่น้ำท่าจีน
เออแม่น้ำท่าจีนอย่างเดียว
แล้วก็
ตลาดน้ำ
ตลาดน้ำใช่ไหม
ตลาดน้ำ
เราก็ บางคนบอกเฮ้ยมาบางทีไม่รู้จะมีที่ไหนไปเที่ยวอีกพวกอะไรอ่ะร้านพวกขายกล้วยไม้สวนกล้วยไม้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่ต้องบอกว่าเป็นที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าบนพื้นที่กว่า50ไร่เนี่ย เขาบอกว่ารวมเอาทุกอย่างไว้หมดเลยนะครับ
อือฮึ
บรรยากาศวิวเย็นสบายริมแม่น้ำท่าจีนมีร้านอาหารมีพื้นที่ให้ถ่ายรูปมีของฝาก เรียกว่ามาเดินเล่นเพลินๆวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ครับ
ที่สำคัญเลยคือถนนหนทางเดี๋ยวนี้ดี
โอ้โหดีมากบอกเลยว่าทางดีครับ
ก็นี่แหละครับ เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าคนที่เริ่มต้นขี่มอเตอร์ไซค์แบบผม
อือฮึ
คือถ้าสองคนเนี่ยเขาไปกันเป็นพันโลเขาไปได้ แต่ผมเนี่ยเอาสัก50โล100โลเนี่ยกำลังดีไม่ทรมานตัวเองมากแล้วก็ถนนหนทางโอเคนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าถ้ามาจากทางในเมืองนครปฐมเนี่ย
อือฮึ
อาจจะมีจุดต้องกลับรถนะครับก่อนที่จะมาเข้าเส้นที่จะมาเมืองรัตยาเนี่ย
อือฮึ
ก็ระมัดระวังนิดนึง
นิดหนึ่งใช่ครับ
นะครับรถบรรทุกอาจจะเยอะหน่อยนะครับก็ขี่กันไปกับเพื่อนฝูงสองสามคันเนี่ยก็ดูกระจกมองหลังไปไหนก็ไปด้วยกันนะครับ จบทริปนครปฐมวันนี้แบบสวยๆสวยๆเลยเพราะว่า
จบทริปแบบ สวยๆโชคโชคด้วย
พามาสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมบอกแล้วที่นี่ฮิตมาก
โห
ก็มาเป็นครอบครัวก็ได้นะ
ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วผมแนะนำว่าอยู่ที่นี่จริงๆใช้เวลาเกือบทั้งวันเลยก็ได้
ได้เพราะจริงๆข้างในเนี่ยมันจะมีสวนสัตว์เล็กๆมันมีควายเผือกมีหมู่บ้านกระต่ายมีแกะมีอะไรเงี้ยเออให้นมได้
ครับ
อื้อหือ
แต่บางคนบอกเฮ้ยแล้วที่นี่เรียกอะไร
เดือบัว
เดอะบัว
ภาษาฝรั่งเศสนะเด็
เดอะบัว แต่ถ้าตามป้ายคุณขับมาเรื่อยคุณดูป้ายเขียนว่าดูบัว
ดูบัว
ดูบัวตามมาเลยนะครับ
อ่าฮะ
ก็ขับรถจากกรุงเทพมหานครมาไม่ไกล
อือฮึ
ขี่มอเตอร์ไซค์มายิ่งไม่ไกลใหญ่เลย
แป๊บเดียวจริงๆ
แป๊บเดียวจริงๆคือเดี๋ยวนี้ทางดีแต่ระวังรถกระบะกับรถบรรทุกหน่อย
ทางสนุกด้วยอ่ะ เออ ทางดี อ่าใช่เพราะว่ามันยังเป็นเขตชุมชนอยู่นะมันนะ
ถูกต้องครับ
อื้อหือ
นะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันนิดนึงอ่ะ
ครับ
เอาว่าตระกูล Triumph เนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
ที่เป็น modern classic ในสไตล์ Bonneville เนี่ย
ครับ
ทั้ง 3 คันนี้
ครับ
อยู่ใน pattern เดียวกันนะครับอย่าเพิ่งดูราคาดูว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันก่อน
อ่าฮะ
400,000 ต้น
อ่า
400,000 ปลายปลาย
500,000 แสนกว่าอ่าฮะ
500,000 ปลายปลาย นะครับอยู่ที่ว่าเลือก character แบบไหนอยากได้แบบคลาสสิกอยากได้แบบลุยๆหรือว่าอยากแบบขี่สนุกขี่สบายๆ
อืม อือฮึ
ก็ไปเลือกเอานะครับท้ายที่สุดคืออยากให้ลองก่อนนะครับเพราะบอกแล้วว่าเลือกทุกครั้งเนี่ยเขามีรถให้ทดลองขี่มีรถให้ทดลองขับ
ครับ อือฮึ
เพราะนั้นเลือกก่อนตัดสินใจนะครับแล้วก็ค่อยมาดูลักษณะการใช้งานของเราว่าจริงๆแล้วเราเหมาะกับรถแบบไหนมากกว่ากัน
ครับ
นะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้ เป็นทริป Triumph ที่หลายๆคนถามมาอยากเห็นอย่างอื่นมั่งนอกจาก Harley Davidson นะครับ
ใช่
เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าทริปต่อไปเป็น Royal Enfield
อือหือ
ไปรู้จักกับมอเตอร์ไซค์จากทางอินเดียกันบ้าง
นั่นไงที่เขาบอกว่าโอ้โหมันฝาแฝดพี่น้องกับตัวนั้นเลยเนี่ย
นะครับ ลองมาดูว่า
เออ
รถไฟทรงกลมๆแบบนี้
อ่าฮะ
ไฟแล้วก็เป็นทรงคลาสสิกแต่ว่าเอาเทคโนโลยีใส่เข้ามาจะเป็นอย่างไรนะครับ
อืมครับ
วันนี้เรา3คนนะครับผมโจ๊กรวมทั้งเสี่ยหมูลาไปก่อนพบกันใหม่ทริปหน้าสวัสดีครับ สถานที่แรกที่เรามาอยุธยาวันนี้
อืม ครับ
เชื่อว่า หลายๆคนยังไม่เคยมาหรอกเพราะว่าผมเนี่ยมาเป็นครั้งแรก
นั่นน่ะสิ
ทั้งที่จริงๆต้องบอกอยุธยานี่เป็นจังหวัดยอดฮิตของผมว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์หรือคนท่องเที่ยวก็ได้นะเพราะว่าขึ้นทางด่วนมาเดินทางมาเส้นทางสะดวกสบายเดินทางมาง่ายใช่ไหม
อืม นั่นน่ะสิ ง่ายๆอะฮะ
ที่นี่เนี่ยเขาเรียกอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี
อื
นะครับคือคอนเซปต์เนี่ยจริงๆก็สร้างขึ้นเพื่อเป็นการต้องบอกว่า
ม
เทิดพระเกียรติ
ครับ
นะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพราะว่าทั้งสองพระองค์เนี่ยเสด็จมาที่จังหวัดอยุธยาหลายครั้ง
อืม ครับ
นะครับมาเสด็จมาเรื่องของพระราชกรณียกิจหลายครั้งต่างๆมากมายในหลายโอกาสที่เนี่ยคอนเซปต์ก็คือว่ารวมเอาสถานที่ท่องเที่ยวของแต่ละอำเภอที่เด่นๆในจังหวัดอยุธยาเนี่ยมารวมเอาไว้ด้วยกันเรียกว่าย่อส่วน
อือฮึ อืม
คือจะพูดว่าเมืองจำลองของอยุธยาก็ได้นะ
เมืองจำลองใช่ไหมเออแต่ว่าโอ้โฮจำลองได้เกือบ
เกือบหมดอะเกือบหมด
<laughs> ใหญ่ด้วยเลย
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยไฮไลท์อีกอย่างคือด้านหลังผม
อื้อฮือนี่
นะครับที่เห็นเป็นพระพุทธรูปเนี่ยพระพุทธรูปองค์เนี้ย
ครับ
สร้างเสร็จในวันเดียวนะเขาบอกว่าสร้างเสร็จวันเดียวเลย
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นพระพุทธรูปประจำวันจันทร์
โอ้โฮใครวันจันทร์นี่ต้องมาที่นี่
ใช่เขาเรียกว่าตรงนี้เขาเรียกใจกลางทุ่งหันตรา
อือฮึ ทุ่งหันตรา
เพราะฉะนั้นใครมาก็มาเที่ยวได้นี่อีกอย่างที่ผมแนะนำนะ
ครับ
คนที่มาเที่ยวที่นี่เนี่ย
อือฮึ
คุณหา รถสักคันหนึ่ง
นี่อย่างเงี้ย
เนี่ยรถอเนกประสงค์อย่างเงี้ยหารถอเนกประสงค์ดีๆสักคันหนึ่ง
อา
แล้วก็ เอาจักรยาน
จริงๆนะ
พ่อแม่เอาจักรยานผู้ใหญ่มา
อา
ถ้ามันไม่พอนะขึ้นหลังคาแล้วมันมาเดินทางมาวันเดียวกลับได้ใส่ท้ายรถก็ได้แล้วลูกๆก็เอาจักรยานเล็กๆมาเพราะว่าอะไรเพราะที่เนี่ยเขาปรับให้มีเลนจักรยานซึ่งผมโทษนะครับ
<chuckles>
คุณพระคุณเจ้า ใหญ่เท่าเลนรถยนต์อะ
ใหญ่มากอะ
แต่เขาให้จักรยานขี่เท่านั้นนะครับ
แล้ว
เพราะฉะนั้น
พื้นดีด้วยนะ
เนี่ยพื้นถนนแล้วมีสัญลักษณ์บอกไว้เรียบร้อย ระยะรอบๆนี่ผมบอกมีร่วมๆ2 กิโลอ่ะ
ผมว่าเหนื่อยอะมีเหนื่อยเพราะว่าที่นี่ลมแรงด้วยนะ
คือคุณ เนอะแล้วคุณไม่แล้วคุณขี่ไปตรงไหนมันก็จะมีจุดพักอ่ะ
ดูต้
ตามที่เขาสร้างไว้อำเภอต่างๆเนี่ยอันเนี้ยก็แนะนำคือถ้าเกิดว่า
นไม้เยอะต้นไม้เยอะมาก
ใครที่มี ลูกๆหลานๆหัดขี่จักรยานหรืออยากออกกำลังกายเนี่ยเฮ้ยมาใช้ประโยชน์จากที่นี่ก็ได้เพราะตรงนี้ก็ดัดแปลงให้รองรับกิจกรรมพวกนี้ไว้ด้วย
อือฮึ ครับ อืม
นะครับเอาว่าเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศนิดๆหน่อยๆไหนๆมาถึงที่นี่นะครับแล้วคุณผู้ชมจะเห็นภาพว่าเอ้ยที่ผมบอกไปอ่ะ
อือฮึ อืม
มีเลนจักรยานสถานที่กว้างๆคือบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยนักท่องเที่ยวไม่พลุกพล่านคือที่นี่ต้องบอกว่าไม่พลุกพล่านเพราะต้องบอกงี้เพราะจังหวัดอยุธยาเนี่ยที่เที่ยวมันเยอะ
อืม เยอะ
แล้วที่เที่ยวหลังๆที่ฮิตๆเนี่ยประเภทตลาดน้ำ
ตลาดน้ำวัด
วัดอะไรอย่างเงี้ยคือมัน
ตอนนี้แน่น
วัดนี่ก็มีเป็นร้อยวัดแล้วว่าเพราะฉะนั้นที่อยู่ที่ใครชอบแบบไหนแต่ที่แนะนำพามาที่นี่คือเชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้จักแล้วถ้าสมมุติว่าถ้าคุณมาจากกรุงเทพนะผมแนะนำ
ๆจริงๆอือฮึ อะฮะ
คุณมาสักช่วงบ่ายๆ 3-4 โมงอะ
อ๋อ
ร่มๆหน่อยนะครับแล้วก็ทำกิจกรรม เดินออกกำลังกายขี่จักรยานอะไรสักชั่วโมง2ชั่วโมง
อือฮึ
เย็นหาข้าวกินกลับถึงกรุงเทพสบายๆ
นี่คือรายการบันทึกจากรอยล้อครับ รายการที่นำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ บางครั้งบางคราวบางแห่งเราไม่สามารถรวบรวมเอาสถานที่ที่น่าสนใจมาได้ครบถ้วน เราก็จะเอามาเฉพาะในส่วนที่เป็นสาระสำคัญหรือที่เรียกกันว่าไฮไลท์ แล้วเวลาท่านผู้ชมไปชม มีเวลามากขึ้น ก็เพลิดเพลินกับสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆมากขึ้นนะครับ การเดินทางท่องเที่ยวนั้นเขาบอกว่าเพิ่มพูนประสบการณ์ชีวิตให้กับทุกคน แล้วก็ยังเป็นการพักผ่อนหย่อนใจที่ทำให้จิตใจเราคลายความเครียดจากการทำงานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็หาเวลาออกเดินทางไปพักผ่อนท่องเที่ยวกันบ้างครับ ชีวิตจะได้มีความสุข วันนี้หมดเวลาลงแล้ว ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ